อยากรีโนเวทคอกไก่ใหม่ สิรีโนเวทแบบใดดีน้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง ใกล้จะฮอดเวลาให้อาหารไก่อีกแล้วเด้อ โอ้ เสียงดีแท้ เสียงดีแท้ จะรีโนเวทแบบใดดีน้อ คือมาฮกแท้ล่ะ พี่น้องซอยแนะนำแหน่ค่ะ สิรีโนเวทแบบใดดี แบบว่าทุนบ่หลายนะค่ะ ทุนน้อยๆ ใช้สอยอย่างประหยัด ทุนบ่หลาย แต่ว่าพื้นที่หลายอยู่ โอ้ย ก็เหยียบหมู่อยู่ หมุนเข้าไปหาไก่ใหญ่เขาก็ตีเอา ขาหัก จักหมุนเข้าไปเฮ็ดหยัง แทนที่สิอยู่นำแม่เจ้าของ เออ โพดคัก พากันเข้าไปจั่งใดน้อบาด เอา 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 หมุนเข้าไปจั่งใดบาด พากันเข้าไปได้จั่งใดบาด โอ้